สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องบ้านโหรศาสนันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปทำนายดวงให้กับชาวราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 ตุลาคมถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนนะคะ ชาวราศีตุลในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน แล้วก็ความรักจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมและรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงานของชาวราศีตุลในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ 3 ดาบค่ะ Three of Swords ค่ะ ไพ่ใบที่2นะคะ Seven of Cups ค่ะ หรือว่า 7 ถ้วยนั่นเองค่ะ ไพ่ใบที่3นะคะ Ace of Coins นะคะ หรือว่าไพ่8เหรียญนะคะ ไพ่หมายเลข4ค่ะ Ten of Swords ค่ะ หรือว่าไพ่10ดาบค่ะ ไพ่หมายเลข5นะคะ Ten of Wands ค่ะ หรือว่าไพ่10ไม้นั่นเองนะคะ งานของชาวราศีตุลในเดือนตุลานี้ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะหนักมากๆเลยนะคะ ชาวราศีตุลต้องแบกหน้าที่ความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ รวมถึงนะคะ ต้องคอยบริหารจัดการอะไรหลายๆอย่าง คือชาวราศีตุลเนี่ยไม่ได้ทำเพียงแค่หน้าที่เดียว บางท่านอาจจะได้รับมอบหมายงานที่เป็นในลักษณะที่ว่า รับผิดชอบส่วนหนึ่งอยู่นะคะ ก็ต้องมีการเพิ่มหน้าที่เพิ่มความรับผิดชอบ ซึ่ง มัน ดูเหมือนจะ แบกรับทุกอย่างไว้ที่ตัวคุณเพียงคนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีตุลเนี่ยต้องอดทนนะคะ แต่บางท่านนะคะ ก็ไม่ทนแล้ว <laughs> แต่บางท่านก็ไม่ทนแล้ว บางท่านอาจจะมีในเรื่องของการคิดที่จะลาออกจากงาน หรือว่าเปลี่ยนงาน หรือว่าโยกย้ายงานนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของเรื่อง การเงินกันบ้างนะคะ หน้าที่ความรับผิดชอบเนี่ยมากมายขนาดนี้ แล้วการเงินของชาวราศีตุลในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Knight of Swords ค่ะ หรือว่าอัศวินถือดาบนั่นเองนะคะ ไพ่ใบที่2ค่ะ Queen of Coins ค่ะ หรือว่าราชินีถือเหรียญค่ะ ไพ่ใบที่3นะคะ Two of Swords ค่ะ หรือว่าไพ่2ดาบค่ะ ไพ่ใบที่ 4 ค่ะ Temperance ค่ะ และใบที่ 5 นะคะ Nine of Coins นะคะ หรือว่าไพ่ 9 เหรียญค่ะ ชาวราศีตุลถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินชาวราศีตุลมีเข้ามาอยู่นะคะ แต่ว่าในส่วนของหนี้สินหรือว่าค่าใช้จ่ายที่มันเป็นค่าใช้จ่ายประจำเนี่ยก็ค่อนข้างสูงค่อนข้างเยอะ ชาวราศีตุลหลายๆท่านนะคะ อาจจะต้องแบ่งรับแบ่งสู้นะคะ ในเรื่องของการเงิน รวมถึงชาวราศีตุลที่รอในเรื่องของการกู้ยืมนะคะ ต้องรอไปก่อนนะคะ ซึ่งทำให้นะคะชาวราศีตุลอาจจะประสบปัญหาในเรื่องของสภาพคล่องได้ในเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะต้องระมัดระวังในส่วนของเรื่องการใช้จ่ายเงินในเดือนตุลาคมนะคะ ก็ควบคุมในเรื่องของค่าใช้จ่ายให้ดีๆนะคะ จะได้ไม่เกิดปัญหานะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ ความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่านะคะ แล้วความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลในเดือนตุลาคมนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรนะ ไพ่ใบแรกนะคะ Five of Coins นะคะ หรือว่าไพ่5เหรียญค่ะ ไพ่ใบที่2นะคะ Five of Cups นะคะ หรือว่าไพ่5ถ้วยค่ะ ไพ่ใบที่3นะคะ The Tower ค่ะ ไพ่หมายเลข4นะคะ Three of Cups ค่ะ หรือว่าไพ่3ถ้วยนั่นเองค่ะ และไพ่หมายเลข5นะคะ Knight of Cups นะคะ หรือว่าไพ่อัศวินถือถ้วยค่ะ ชาวราศีตุลที่เป็นคนโสดเหมือนเพิ่งอกหักมาเลยนะคะ เหมือนเพิ่งถูกบอกเลิกหรือว่าถูกเทถูกทิ้งนั่นเองค่ะ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีตุลที่เป็นคนโสดอาจจะยังคงนะคะอยู่กับความรู้สึกเดิมๆนะ คุณยังไม่หายดีนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองเนี่ยต้องไม่ควรที่จะอยู่คนเดียวนะคะ ควรออกมาข้างนอกบ้าง ออกมาสังสรรค์กับเพื่อนบ้างนะคะ ก็จะทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยลืมความทุกข์หรือว่าลืมความเศร้าลงไปได้นะคะ แต่สำหรับคนมีคู่ช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคะ การมีปากเสียงหรือว่าการทะเลาะกันนะคะ การพูดจาที่อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียความรู้สึกนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนตุลาคมคนมีคู่หรือว่ามีคนรักอยู่แล้ว ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจานะคะ ต้องมีการรักษา น้ำใจนะคะ หรือว่ารักษาคำพูดกันบ้างนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะทำให้คุณทั้งคู่นะคะ ต้องทะเลาะกันใหญ่โตนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะก็ต้อง ใจเย็นนะคะ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ Oracle กันบ้างนะคะ แล้วไพ่ Oracle อยากจะแนะนำนะคะ หรือว่าอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีตุลในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะสำหรับคุณนะ ไพ่ออราเคิลกำลังแนะนำกับตัวคุณว่านะคะ ควรหาโอกาสนะคะ ที่จะกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ของคุณนะคะ กลับไปดูแลนะคะ ครอบครัวของคุณบ้างนะคะ ถ้าช่วงนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงของการโหมงานหนักหรือว่าทำงานหนักนะคะ ไพ่ออราเคิลกำลังแนะนำว่าคุณควรให้เวลากับครอบครัวของคุณบ้างนะคะ อย่าทำงานหนักจนเกินไปนะคะ มีเวลาให้กับคนในครอบครัวของคุณบ้างนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของไพ่ใบที่2กันบ้างนะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของ การถูกใส่ร้าย การถูกนินทาว่าร้ายไว้สักนิดนึงอะนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีคนซุบซิบนินทาคุณ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ตัวคุณเนี่ย มีศัตรูนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนตุลาคมนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ อาจจะมีคนที่ไม่หวังดีประสงค์ร้ายนะคะ มาเข้ามาทำให้ตัวคุณเดือดร้อน ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะคะ ช่วงนี้ถ้าจะต้องเจอเพื่อนใหม่หรือว่าพบใครที่เป็นลักษณะคนแปลกหน้า อันนี้ต้องระมัดระวังไว้นะคะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ เดี๋ยวมาดู Oracle นะคะ ใบที่3กันบ้างนะคะ ว่า Oracle อยากจะแนะนำหรือว่าอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีตุลนะคะ ไพ่ใบที่3นะคะ ชาวราศีตุลในช่วงเวลานี้นะคะ ค่อนข้างที่จะติดแงกอยู่ในโลกออนไลน์เนาะ ไพ่กำลังแนะนำนะคะ ว่าให้ตัวคุณนะคะ เป็นตัวของตัวเองให้มากนะคะ บางครั้งเนี่ยการอยู่กับ สื่อโซเชียลที่มากเกินไปอาจจะทำให้ตัวคุณมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของการงานนะคะ การเงินแล้วก็ความรักเนี่ยรวมๆอยู่ในนี้เลยนะคะ รวมถึงปัญหาในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ อันนี้ต้อง control แล้วก็ควบคุมตัวคุณเองให้ดีๆนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือคำทำนายประจำเดือนตุลาคมสำหรับชาวราศีตุลทั้งในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ขอให้ชาวราศีตุลนะคะ โชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันมาถึงตรงนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ร่วมคอมเมนต์พูดคุยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ้านโหรอุษาสนันท์ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ